วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มีวันที่พี่อู๊ดมาที่นี่
ครับ
มีวันที่ดาราหลาย ๆ คนที่เล่นเรื่องนี้มาที่นี่แล้วมีสายมาบอกเราว่า ตรงตรงกลัวคุณมากจริงหรือไม่ อย่าเพิ่งตอบ
จริงไหมที่ตรงๆเนี่ยไปไหนจะต้องรายงานเราตลอด
ใช่ เพราะว่าตอนเวลาอย่างหนูมาเนี่ยมาอัดรายการเงี้ยก็ต้องบอกตลอดเหมือนกัน แต่งหน้าแบบทำผมใส่ชุดลงไปซื้อของอะไรก็ต้องบอก
หนูก็บอกเขาเหมือนกัน
พี่ก็เห็นเขายังคอมาอยู่เลย
เราเป็นคนดุเหรอทำไมทำไมแบบทุกคนพูดเป็นคำเดียวกันว่าตรงๆกลัว
หนูไม่ดุแต่ว่าหนูจะงอน คือถ้าทำอะไรไม่เหมือนตอนที่จีบหนูอะพี่ซานิก็คืองอนเลย
เออ ไม่สม่ำเสมอ
ใช่หนูงอนเลย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูหนูรักเขาหนูชอบเขาเพราะเขามาจีบหนูในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าได้เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยคบกันแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเป็นในรูปแบบที่เรารักตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
เออ เรื่องไหนที่เรางอนบ่อยที่เรารู้สึกว่าเอ้าทำไมอันนี้มันไม่ใช่ล่ะ
น่าจะเป็นเรื่องแต่งตัว คือพี่ตงอาจจะไม่ชอบให้แต่งตัวโป๊
เดี๋ยวนะแต่ว่าตอนแรกแปลว่าที่งอนเพราะว่าตอนแรกเราใส่ได้
คือตอนแรกเขาห้ามเราใส่ พอเขาห้ามเราใส่เราก็เลยไปบอกเขาว่างั้นเขาก็ห้ามถอดเสื้อโชว์
เออเออเออ
แล้วเขาก็เป็นอะไรไม่รู้แหวกนี่ โชว์แบบเปิดบ้างในรายการที่ออกอ่ะ ก็ถอดเสื้อพี่ มาออกรายการในสตูก็แหวกยันนี่
คำเดียวเลยนะ
แล้วห้ามหนูใส่
คำเดียวเลยนะมันอึดอัดจากไหนมา
ไม่
ให้หนูพูดมาหนูไม่ได้ออกเลย
อ๋อหนูเราพูดเลย
อี พีนี้พอหรือเปล่า
มาอ๋อ ชอบไปถอดเสื้อแล้วไปถอดข้างนอกมันใช่เรื่องไหม
ใช่
ผู้ชายเขามีกล้ามอันนี้เอาเซฟตรงๆเขามีกล้าม
อ้าวหนูก็หุ่นดีเหมือนกัน หนูก็มีซิกแพคหน้าท้อง
เออ เออ
เข้าใจแต่บางทีเราอาจจะแบบวับแวมผู้หญิงมัน
เนี่ยไม่ยุติธรรม โลกนี้มันสองพันเท่าไหร่แล้ว มันต้องยุติธรรม ถ้าคุณถอดเราก็ถอดได้
เข้าใจยัง เข้าใจนะ กูคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ
ตรงเดี๋ยวมึงเจอกูร้านเหล้าไว้เมื่อกี้
แต่เหมือนจะดุแต่จริงๆเขามีเสียงสองเอาไว้คุยกับตรงๆนะเขาไม่ได้ดุตลอดนะ
ใช่
เหรอ
ถ้าพี่ตงวันไหนทำตัวดี
อ๋อ
โอ้โห หนูแบบเสียงที่ร้อยอ่ะพี่
เป็นยังไง
ยังไงเสียงที่ร้อยเป็นไง
พี่ตงเหนื่อยไหม พี่ตงรักหนูไหม
อ๋อเสียงเล็กเสียงน้อย
จริงไม่ได้ไล่ตรงมันทำไงอ่ะ
หนูคิดถึงพี่ตง
ไล่ตรงมันทำไง
เขาก็จะเหมือนกันเขาจะทำ
จริงเหรอ
พี่ก็คิดหนูถึงหนูเหมือนกันครับ
เฮ้ยเขามี part นี้เหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง ถ้าถ้าเขาทำตัวดีนะ แบบวันนั้นแบบดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากแบบส่งบอกทุกอย่าง
บอกแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊ไม่ได้แบบว่า
เออ
เอ้ยกลับตรงเวลาอะไรแบบเนี้ย กินข้าวตรงเวลาอะไรเงี้ย
ก็จะรักมากเป็นพิเศษ
ก็จะแบบนี่น้อง
เราไม่กลัวเขารู้สึกแบบอึดอัดหรอถ้าเราแบบ
เพราะเขาก็ทำกับหนูเหมือนกันไงคือถ้าเขาถ้าเขาไม่ทำกับหนูก่อนหนูก็จะไม่ทำอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือทำกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นจะมาพูดว่าอึดอัดไม่ได้
อ๋อเป็นทั้งคู่
ใช่
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้